ฮวงจุ้ยเหวินช่างสวัสดีครับวันนี้เป็นคลิปที่38จะพูดเรื่องฮวงจุ้ยบ้านนะครับการจัดฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยมันมีหลายระดับหลายขั้นนะครับวันนี้จะพูดขั้นพื้นฐานที่สุดนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยังไม่มีองค์ความรู้เรื่องฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยบ้านนะครับฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยฮวงจุ้ยร้านค้า คือกรณีที่บ้าน <coughs> เราร้านเราหรือห้องนอนของเราเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ นะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างนี้ถ้านี่เป็นหน้าบ้านนะครับ นี่เป็นหลังบ้าน ส่วนหน้าบ้านซ้ายมือเขาจะเรียกว่าฝั่งมังกร ขวามือเรียกฝั่งเสือ เขาจะแบ่งอย่างนี้นะครับ หน้าบ้านเขาจะเรียกว่า หงส์ ลานหงแดง หลังบ้านเรียกว่าเต่าดำ มังกรฝั่งมังกรซ้ายมือฝั่งมังกรหน้านี้เขาจะเป็นตัวแทนของผู้ชายในบ้านทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งฝั่งเสือแทนผู้หญิงในบ้านทั้งหมด เขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างนี้นะครับ หน้าบ้านเป็นหงแดงจะเป็นลานโล่งๆนะครับ หลังบ้านก็จะเป็นเต่าดำจะเป็นถ้าตามหลักฮวงจุ้ยก็คือเป็นภูเขานะครับหมายถึงตำแหน่งบารมีนะครับ ซ้ายมือก็เป็นของฝั่งผู้ชายเป็นฝั่งมังกรฝั่งขวามือก็เรียกว่าฝั่งเสือ นะครับเสือขาวเขาเรียกกันอย่างเงี้ยครับ แล้วจะแบ่งครึ่งนี้ครึ่งบ้าน ครับครึ่งบ้าน ด้านฝั่งครึ่งบนนี่จะเป็นของฝั่งของบริวาร ฝั่งด้านล่างจะหมายถึงพ่อแม่ และหมายถึงตำแหน่งบารมีด้วยนะครับ พูดผิดนี้ขยับมา ฝั่งครึ่งบนนะครับตั้งแต่เส้นสีแดงขึ้นมาฝั่งครึ่งบนแบ่งครึ่งบ้านนะครับ ตั้งแต่กลางบ้านจนมาถึงหน้าบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าส่วนของบริวารส่วนของลูกหลานนะครับลูกๆเรานี่คือส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นอย่างนี้ ถ้าด้านหลัง ตั้งแต่ครึ่งบ้านจนถึงหลังบ้านหมายถึงตำแหน่งของพ่อแม่แล้วก็เป็นตำแหน่งบารมี สมมุติว่าบ้านมันด้านหน้ามันขาดหายอย่างเงี้ย ถ้ามันมีส่วนเว้าแหว่งอยู่ด้านหน้าสมมติว่ามันมีส่วนเว้าแหว่งอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ฝั่งมังกรแบบนี้ ก็จะส่งผลกระทบต่อ ลูกหลานที่เป็นผู้ชายในบ้านนะครับ ถ้าเว้าแหว่งฝั่งเสือล่ะ ส่วนด้านหน้าก็จะส่งผลกระทบต่อ ลูกสาวในบ้านนะครับ ถ้าอยู่ส่วนหลังบ้านล่ะ ถ้าตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำอยู่ฝั่งผู้หญิงหลังบ้านนี้ก็ส่งผลต่อแม่นะครับหรือว่า ย่ายายเราที่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยส่วนนี้แต่ถ้าเว้าแหว่งในฝั่งของส่วนหลังบ้านฝั่งของผู้ชายด้านนี้ก็หมายถึงพ่อนะครับหรือว่า หมายถึงพ่อครับหรือว่าหมายถึงปู่หมายถึงตาที่อยู่อาศัยกับเราอย่างเงี้ยครับความหมายของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้หลักการพื้นฐาน นะครับ บ้านเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับหันหน้าออกหน้าบ้านซ้ายมือเป็นผู้ชาย ขวามือเป็นผู้หญิงฝั่งเสือลานหน้าบ้านเป็นหงแดงหลังบ้านเป็นเต่าดำ นะครับแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับครึ่งนี้ จากกลางบ้านจนถึงหน้าบ้าน <coughs> เขาจะเรียกว่าตำแหน่งบริวารตำแหน่งลูกหลาน ถ้ากลางบ้านมาถึงหลังบ้าน เขาเรียกว่าตำแหน่งพ่อแม่ตำแหน่งบารมีสมมติว่าห้องนอนนะครับ ห้องนอนลูกหลานควรอยู่ที่ไหนดีที่สุดลูกหลานควรนอนโซนหน้าบ้านนะครับ และพ่อแม่ควรนอนโซนหลังบ้านเพราะเป็นตำแหน่งบารมีถ้าเราเอาลูกเรามานอนโซนหลังบ้านลูกก็จะดื้อเพราะว่าอะไรมันนอนตำแหน่งบารมีคือลูกจะมีบารมีมากกว่าพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยสอนอะไรมันก็ไม่ฟัง มันก็จะเถียงอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าลูกมันนอนตำแหน่งบารมีไงเราไปนอนตำแหน่งบริวารอย่างเงี้ยถ้าพ่อแม่ไปนอนตำแหน่งบริวารก็มีปัญหา ถ้าเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของร้านค้าเป็นอะไรเงี้ยก็มีปัญหาเรื่องลูกน้องมันดื้อปกครองไม่ได้มันไม่เชื่อฟังเพราะเราไม่มีบารมี อันนี้พอเข้าใจหลักพื้นฐานแล้วนะครับ งั้นกรณีถ้าเราไปทำงานล่ะเราจะเลือกที่นั่งได้ยังไง เลือกที่นั่งที่เหมาะสมก็ดูจากด้านนี้ครับ ดูจากทิศทางของประตูทางเข้าถ้าประตูมันเข้าฝั่งไหนก็อย่างเงี้ยถ้าประตูเข้าด้านหน้าด้านนี้นะครับ ตำแหน่งบารมีก็จะอยู่หลังผู้ชายก็ต้องนั่งฝั่งนี้ซ้ายมือฝั่งบารมี เราจะมีอำนาจนะครับก็เจริญก้าวหน้าในการงานไวมากผู้หญิงก็นั่งฝั่งขวาฝั่งเสืออย่างนี้ ก็วิธีการเลือกก็คือเลือกแบบนี้ครับตามผังนี่แหละ ผู้ชายนั่งซ้ายผู้หญิงนั่งขวานะครับจากประตูหน้าด้านนี้นะชายนั่งซ้ายหญิงนั่งขวาพยายามนั่งตรงนี้ให้ได้มากที่สุดถ้าเป็นเจ้าของร้านก็ต้องนั่งโซนด้านหลังไว้ก่อนตำแหน่งบารมีเพื่อจะได้มีบารมีในการปกครองลูกน้อง นะครับ อันนี้พอเข้าใจหลักแล้วเนาะแล้ว ถ้าเป็นตำแหน่งเตียงนอนล่ะจะหันหัวเตียงนอนไปทางไหน <coughs> ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นพ่อแม่ ก็ให้หันหัวเตียงนอนมาฝั่งนี้ฝั่งขวามือนี่หัวเตียงด้านนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงโสดนะก็เลือกนอนตำแหน่งนี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายล่ะก็ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือหันหัวเตียงมาทางนี้ ถ้าเป็นลูกชายล่ะลูกชายก็นอนด้านหน้าโซนด้านหน้าหันหัวด้านนี้ซ้ายมือถ้าเป็นลูกสาวก็หันหัวมาทาง ขวามือนะครับถ้าแต่งงานแล้ว ถ้าแต่งงานเป็นคู่ผู้ชายผู้หญิงก็เอาสามีเป็นหลักก็คือต้องนอนเตียงด้านนี้หันหัวมาทางฝั่งซ้าย แต่ถ้าเป็นคู่ทอม คู่ดี้ก็เอาฝั่งนี้หันหัวมาทางขวามือคู่เกย์ต้องเอาฝั่งผู้ชายก็ต้องหันหัวมาด้านนี้อย่างเงี้ยครับ ก็มีหลักในการ จัดห้องนอนแค่นี้ครับ กรณีที่บ้านเป็นสองชั้นนะครับอันนี้พูดกรณีบ้านเป็นสองชั้น บ้านเป็นสองชั้นเขาก็จะแบ่งเป็นแบบนี้ <coughs> นะครับชั้นล่างจะเป็นพ่อแม่ ชั้นบนจะเป็นลูกหลานบริวาร พ่อแม่แล้วข้างล่างเป็นตำแหน่งบารมีด้วยนะครับ ถ้ามีห้องนอนข้างล่างพ่อแม่ก็ต้องนอนข้างล่างไว้ก่อน ให้ลูกๆไปนอนข้างบน นะครับแต่ข้างล่างเรานอนไม่ได้เราก็ไปนอนข้างบนพอนอนข้างบนจัดแบบไหนก็จัดแบบนี้นะครับพ่อแม่ต้องนอนโซนหลังบ้านไว้ก่อนให้ลูกๆนอนหน้าบ้านนะครับ อยากมีอำนาจอยากมีบารมีในการปกครอง บริวารก็ต้อง ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ต้องนอนโซนหลังบ้านนะครับอันนี้เป็นหลักฮวงจุ้ยพื้นฐานนะครับ ลองไปดูที่บ้านตัวเองครับถ้าลูกเราดื้อเนี่ยลองไปดูถ้าลูกเราดื้อมันพูดไม่รู้เรื่องอ่ะส่วนใหญ่ลูกจะนอนหลังบ้านเราไปนอนหน้าบ้าน นะครับลองไปดูแล้วกันครับ สวัสดีครับ